ต่อไปเหมือนจะให้ไปหาพันธมิตรสักคนหนึ่ง โอเคมีข้อมูลเพิ่มเติม เจ้าลูกเขยผู้เย่อหยิ่งของอาเคจิมิซึฮิเดะช่วยในการทรยศโอดาโนบุนากะ แล้วก็วางพิษพี่ชายตัวเองเพื่อเข้าควบคุมตระกูลอิเซเลวจริงๆ อูจิซามะเพื่อนของซาดาตาเมะ สามารถช่วยแทรกซึมเข้าปราสาทยามาสกิได้ ซึ่งเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในวัดเคียวมิซูเดระ The Rising Tide น้ำขึ้น จดหมายที่ไปดักมาได้พูดถึงอิเซะซาดาโอกิจะไปเข้าร่วมการแข่งขันซุมโม่ ก็เลยเป็นการมอบโอกาสให้นาโอเอะกับยาสึเกะต้อนมันจนจนมุมได้อย่างคาดไม่ถึง ให้ไปดักรอกันมาถึงของซาดาโอกิเฮ้ย เงี้ย quest ตามหาคนที่จะไม่ไว้ทำไมอ่ะ อยู่ในยามาชิโร่สินะ ไม่ได้เดี๋ยวจบไว เล่นให้คุ้มหน่อยเกม แล้ว quest งานซูโม่มันโผล่มาให้เห็นจัดจะไม่สนครับหาคนก่อน อยู่ทาง southwest ของ Hill of Meeting อ่าฮะ แถวนี้ละมั้ง โอเคเจอแล้ววัดคิโยมิซูเดระ ไหนเอ่ย โอ้ไอ้นี่มันวัดในเรื่องโคนันนี่นะที่มาทัศนศึกษากันสักตอนหนึ่ง มีจุดไคลแม็กซ์เกิดขึ้นตรงระเบียงนี่เลยนะ ต้องชาบูเรื่องโคนันเหมือนกันในเรื่องของการวาดให้เหมือนสถานที่จริง โดยเฉพาะไอ้พวกภาค The Movie นะ ตอน end credit ชอบมีสถานที่จริงมาให้ดูว่าเขาวาดมาจากตรงไหน และคือเหมือนเป๊ะ ส่วนอันนี้ ก็สักตอนหนึ่งอะผมจำไม่ได้แล้ว มาทัศนศึกษาที่เกียวโต แล้วมาโผล่วัดนี้ เออเลือกโชว์ใส่หมวกมาเข้ากับบรรยากาศฝนตกพอดีเลย แล้วหลวงพี่มาเดินตากฝนทำไมเนี่ย นี่อีก
清水寺の霊験新たかな水はいかがかな。
ยินดีต้อนรับสู่ฐานน้ำคิโยมิสุเดระ เขาทำอะไรกันครับ อ๋อ นี่เหรอธารน้ำ tour attraction สินะ
この水は寺と関わりが。
บอกข้าเรื่องธารน้ำตกนี้หน่อยสิ
清水の水は
น้ำนี่มีชื่อเสียงในเรื่องความบริสุทธิ์ของมัน
まさに清き水。いずれかの水を選んで飲みさえすれば、
แต่ละสายธารที่นี่ เล่าลือว่าจะให้พรแก่ผู้ที่ดื่มเข้าไป
さまざまなご利益がある。伴侶を得るというのもよし、
ธารที่หนึ่ง จะนำมาซึ่งความรัก
功をなすというのもよし。
อีกอันความสำเร็จ
あとは、
และอันสุดท้ายเอ่อ
そう、
การมีอายุยืนยาวใช่นั่นเลย
長寿になるというのも一つだ。
แต่ว่าการเลือกให้ระวังด้วยล่ะ
ただし、飲めるのは一度。
เพราะว่าเจ้าดื่มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
よーく思案なされ。欲をかけば何も得られんぞ。
ความโลภจะทำให้ไม่ได้อะไรสักอย่าง เรื่องความรัก ความสำเร็จ แล้วก็อายุยืนยาว ความสำเร็จสิครับ อันอื่นจะเอาไปทำไม
功を願う。
ข้าเลือกความสำเร็จเพื่อให้พวกเราทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข
世に安寧をもたらし、失うばかりの輪を断ち切ってみせよう。
และให้วัฏจักรแห่งความสูญเสียสิ้นสุดไป ประเด็นคือเรามาทำอะไรกันกลางฝนก่อน เออนี่ผมแซงคิวป่ะเนี่ย <laughs> เขาต่อแถวเพื่อรอขอพรกันสินะ แล้วผมมาเฉย เอาเอาน้ำให้ดื่มด้วย โอเค ลืมไปต้องทำให้ครบพิธี แต่มันใช่เวลาต้องมาทำแบบนี้ไหมเนี่ยฮะ
よくぞ選ばれた、
เจ้าเลือกได้ดี
御仏のご加護。
ท่านเทพขันดอนจะอวยพรเจ้า
氏政殿では。
ขอบคุณท่านอุจิมะ
ああ、見抜かれたか。
เออเจ้ารู้เพราะว่าข้าพูดติดขัดสินะ
まだここに来たばかりゆえ、
มันยากมากเลยที่จะจำคำพูดทั้งหมดได้
口上になかなか慣れねえわ。
定為殿は、
ท่านซาดาตเมะเพื่อนท่านส่งข้ามา
氏政殿は冷水を広めておる。
ข้าต้องการวิธีเข้าสู่ปราสาทยามาสกิ
貞興討伐にご助力をぜひ。
เพื่อจะเผชิญหน้ากับซาดาโอกิเจ้าค่ะ
殿は弟君にもっと早く急を据えておくべきだった。
มันถึงเวลาที่ซาดาตเมะจะจัดการไอ้ข้ารับใช้ช่อชนนั่นละสินะ
されど、さような危うき話、すぐに信用するわけにもいかぬ。
แต่ที่เจ้าขอมาน่ะอันตรายเกินไป และข้าไม่มีเหตุผลที่ต้องเชื่อใจเจ้า
何をすれば。
ข้าต้องทำไงเจ้าค่ะ
京の近くに民を苦しめる不貞の輩が
มันมีซามูไรอันธพาลที่คอยรังควานผู้คนแถวเกียวโตอยู่
侍と称しておるが、とんでもない。
พวกมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวเองว่าซามูไรด้วยซ้ำข้ารู้จักซามูไรคนหนึ่งที่ชอบรังแกพ่อค้าที่นั่น
そやつは商人をなぶるのが好きでな。聞いてみると
ไปคุยกับเขาซะ
他の商人も知っているやもしれん。
เขาอาจจะรู้ว่าพวกที่เหลืออยู่ที่ไหน
成敗しましょう。
ข้าจะไปจัดการพวกมันเอง
話はその後に。
จากนั้นเราจะคุยกัน ให้ไปคุยกับพ่อค้าใช่ไหม โห นี่ก็ไฟกันนอกมาขอพรเนี่ย ขนาดมิโกะยังไม่เว้น มาขอเรื่องความรักหรือเปล่าจ๊ะ หน้าตาน่ารักใช้ได้ นานๆจะเจอที ขอโทษที่มาแซงคิวแล้วกันนะ แล้วมันก็ยอมให้เราแซงซะด้วย ให้ไปฆ่าทวิสที ทีที่แปลว่าต้นไม้ทวิตแปลว่าบิดเบี้ยว แต่มันพูดถึงกลุ่มซามูไรใช่ไหม อาจจะเป็นเครือข่ายอะไรสักอย่างนะ แล้วเป้าหมายอยู่ไหนวะ มันไม่ระบุตำแหน่งให้อ่ะ พ่อค้าในเกียวโตมีเป็นล้านใครจะไปหาเจอ อะไรอีก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันคือตระกูลครับ ไอ้หมอนี่ผมเคยเจอที่ไหนสักที่ตอนที่ไปเปิดนกจำไม่ได้ แล้วก็มีมาเพิ่มอีกสองนั่นเหรอ ตระกูลชื่อทาคาชิ ภายใต้การนำของผู้นำตระกูลที่โหดร้าย ตระกูลทาคาชิได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพวกเขาเองที่บิดเบี้ยว ขณะเดียวกันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับเมืองเกียวโตและก็ประชาชนในนั้น อืม ใช่ที่ผมเจอชาวบ้านคุยกันเปล่าวะ ที่นักดนตรีต้องเล่นดนตรีจนมือเลือดออก เป็นซามูไรพวกนี้แน่เลย ประเด็นคือมันอยู่ไหนผมจำไม่ได้ ไม่มีบอกระบุตำแหน่งด้วยนะ ไปเจอมันตรงไหนวะ แต่เอาจริงเวลาเราวิ่งผ่านพวกชาวบ้านแล้วมานินทาอะไรกันนี่เป็นข้อมูลหมดเลยนะเนี่ย ทาคาชิโกโร่อย่างนั้นแหละ แล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงอยู่ไหนนะ ไอพ่อค้าคนหนึ่งที่โดนรังแกที่ว่าก็ไม่มีข้อมูลบอกเลย จะรู้ได้ไงว่าใครอยู่ตรงไหนวะ ไอ้นี่บอกว่าเหมือนมันไม่อยากเป็นกุ้ยแต่ครอบครัวมันเป็น อิโนชิชินี่บอกว่า ผู้หญิงทิ้งมันไป อ๋อ น่าจะสาวตายครับ ชีวิตเลยเปลี่ยน ทำให้หัวใจแข็งกระด้าง เดี๋ยวนะคนนี้มีบอกที่อยู่ด้วยทำไมคนนี้ไม่มีวะ แล้วเราจะไปฆ่ายังไง งั้นก็ต้องเล่นคนนี้ก่อนสินะ โอเค อยู่ทางตอนใต้ของเกียวโต ยามาชิโร่ ใต้เกียวโต ก็ประมาณนี้แหละมั้ง ไม่สิต้องอยู่ใต้เมือง น่าจะแถวนี้ โอเค เจอ กำลังคิดอยู่ว่าเป็นเพราะผมพลาดไปเปิดแผนที่แล้วไปเจอไอ้โกโร่นั่นก่อนหรือเปล่า เลยหาพ่อค้าไม่เจอเนี่ย แล้วก็ไอ้ตำแหน่งของโกโร่ด้วย ความชิบหายมาเยือนละ ตัวเกมอาจจะคิดว่าเราแบบ เจอไปแล้วก็เลยไม่ระบุตำแหน่ง ซึ่งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมไปเจอมันตอนไหนอาจจะแค่วิ่งผ่านก็ได้ บันไล กลายเป็นว่าถ้าไม่เจอจริงๆอาจจะต้องเสิร์ช Google หาแล้วนะ งั้นก็เคลียร์ไอ้พวกที่ระบุตำแหน่งให้ได้ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันทีหลัง โอเค น่าจะในนั้น มีรูหมาลอด อ่า ในบ้านสินนะ อุ้ย ยาม ต้องใช้รูหมาลอด โอ้โห มีตรงนี้ด้วย เข้าไม่ได้แล้วผมว่า หาทางอื่นกัน ไม่มีใคร มีบ่อน้ำ แต่ไม่มีใครยืนแถวบ่อน้ำ งั้นก็ไม่จำเป็น ว้าย แถวนี้ก็มี บ้านตระกูลใหญ่สินะ ยามเยอะขนาดนี้ คนรับใช้เพียบ มันมีประตูลับใต้บ้านเว้ย ฮ่า แล้วก็เจอรูหมาลอดพอดี แกเสร็จฉันละ งานคลีนต้องมา ดีจ้ะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ อยู่ในบ้านคนเดียวอย่างนั้นเหรอ อุ้ย คนใช้ อย่าเปิดเข้ามานะ โอเคทางสะดวก ทาคาชิอิโนชิจิ เสียบไม่ตายว่าขาดหนึ่งหลอด ต้องรีบเผด็จศึกแล้วหนีสินะ มา ไม่ต้องพูด ตายไปซะ เออใช่ได้ข่าวว่าเป็นซามูไรละกางั้นเหรอ ไม่มีใครมาเสือก ไม่เออใช่ไม่เอาดีกว่า เห็นละจ้า ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โห แม่งมาทั้งตำบลเอ้า ทาคาฮาชิชิโร่เดอะทวิตที ทาคาฮาชิจิโร่เอ้า มึงอยู่นี่กันหมดเลยนี่หว่า ทาคาฮาชิซาบุโร่ <laughs> ยังมีอีกทาคาชิทาโร่ มีอีกไหม แม่งอยู่กันทั้งตระกูลเลยเว้ยเด้ ไปแล้วจ้า ถ้ามันจะอยู่กันเป็นฝูงขนาดนี้นะ มันต้องยาสึเกะป่าวะ นาโอเอะจะเอาอะไรไปสู้มันได้เนี่ย โอ้ย แตกเป็นรังมด
父親の殺害が奏功したのは、残った兄弟は結束し、
การฆ่าพ่อได้ผล มันทำให้พวกพี่น้องของทาคาชิมันกลับมารวมกลุ่มอีกครั้ง
仇討ちに燃えておるようじゃ。
และเป็นไปได้ว่ามันจะหิวกระหายการแก้แค้นด้วย
高橋家の主、
โดชิจิเป็นผู้นำตระกูลทาคาชิ
イノシチは死んだ。あやつが京に及ぼしておった力も
ซึ่งโดนสังหารไปแล้ว อิทธิพลของเขาในเกียวโตก็น่าจะถูกลืมไปได้เลย
忘れ去られよう。
ดูเหมือนจะมีคนแตกฝูงเว้ย ทางนี้ไหม คนนี้ไม่ใส่ชุดเกราะด้วยเหรอ ไม่ตาย ชิบหายแล้ว ข้าจะฆ่าทุกคนที่เข้ามาขวางทางข้า เจ้ากล้าโจมตีครอบครัวข้ากันเหรอ skill อะไรของมัน ชูพัดเรียกระเบิด มันเป็นไปได้ยังไงเอ้ย เป็นผู้ใช้มนต์ดำงั้นเหรอแล้วใครมาเสือกอีกแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่ง ทีละอุ้ย ตายตายตายแบบนี้ตาย ขอทีนึงวิ่งหลบได้ตัว สวยแล้วเว้ย ไม่ถนัดอาวุธนี้เลยเว้ย ขอแค่ทีเดียวนะมา บัญชาลูกธนูได้อย่างนั้นเหรอ เอ้ยใช่เฮ้ยเหลือแค่พวกเองแล้ว ต้องไปฝึกมาใหม่ว่ะอาวุธนี้ ไอ้โซ่ตะขอนี่ ใช้ยากจัด เอ้ย แม่งเอ้ย ไม่ มันฟันไม่โดนเลยวะไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตาย ต้องเอาจริงแล้วครับ เลือดไม่มีแล้ว เออ อีกคนไปไหน มันตายไปตอนไหนวะ เป็นช่วงชุลมุนพอดีแล้วกลับเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลย มีอาหารไหมแถวนี้ ผมว่าสู้ตัวใหญ่ไม่ได้แน่ๆต้องปล้นชาวบ้านแล้วเลย มีไหมครับ อาหงอาหาร โอ้โหไม่มีเลย นี่แหละ ไอ้บ้าไอ้นี่มันห้องน้ำ <laughs> เข้าไปหาอาหารกินในห้องน้ำได้ไหม จบกัน ต้องไปทั้งอย่างนี้สินะ อยู่หน้าบ้านกันหมด จะเคลียร์ยังไงวะไปกองรวมกันขนาดนั้น
人目を避けるも得策じゃない。
มันจะเป็นปัญหาน้อยลงถ้าข้าอยู่นอกสายตาไว้ แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ไม่มีใครเห็นละ มันไม่เดินลาดตระเวนกันหน่อยเลย เฮ้ยเชี่ยไปปามีดใส่ใครวะเนี่ย ไอ้ ability ชุดแม่ง เห็นปะ โอเคชัด ไอ้ชุดปามีดออโต้มันสร้างงานให้กูแล้ว โอ้ย ขอไล่เคลียร์ทีละคนนะครับ เพราะเวลามีคนมาลุมทีไรผมสู้ไม่ได้ทุกที นาโอเอะมันถนัดหนึ่งหนึ่งมากกว่า ชาวบ้านพวกนี้ก็ มันวิ่งไปฟ้องนายด้วยนะถ้ามันเห็นเราอะ ต้องเคลียร์ให้หมด มีคนอยู่คนเดียวเว้ย ไปกองรวมกันหน้าบ้าน ผมนึกออกแล้ว ขอฆ่าไอ้หมอนี่ก่อน ถ้าอยู่กันเป็นฝูงแบบนี้มันก็เหลืออยู่แค่วิธีเดียวแล้วแหละ เฮ้ยใครเห็นอย่าเพิ่งสิ มึงอยู่ตรงนั้นเลยนะไอ้ชาวบ้านไอ้เวรเฮ้ย ไปซะ เอาละทางสะดวก มีไหม โอเค เริ่มปฏิบัติการ อืม เคลียร์ไอ้หมอนี่ก่อนดีกว่า เราไปปาใส่ใครอีกแล้ววะเนี่ย แม่งเอ้ย ตอนอยากให้ปามันไม่ปานะ ไอตอนที่เราจะมาเงียบๆเสือกปาใส่เขา นั่นไงมีคนเห็นเลย แต่เป็นเป้าหมายของเรานี่หว่า เสร็จฉันละ ขึ้นหลังคาไม่ได้อีก ได้ยินไหม โอเคได้ยิน ตายด้วยตัวนี้ ขอบคุณมาก พักหลังพอ assassinate ครั้งเดียวไม่ตายเริ่มหลอนนะ แล้วมีจดหมาย item quest อะไรไม่รู้ด้วย เอาไว้ก่อนเดี๋ยว เคลียร์พี่น้องมันให้เกลี้ยง แล้วเราทีเดียว level up โคตร jump scare เอาละแผนการของผมก็คือ ระเบิดควันนะครับ ปาเข้ากลางดงแล้วก็ double kill ได้ไหมวะ ห้าขีด พี่น้องยืนข้างกันพอดีเป๊ะ อืมเอาละเอ้ยมันวิ่งหนีป้า ปามีดใส่ใคร ไม่ใช่ตัวนี้ จะเสียบตัวอื่นโอ้ เจ้าหัวเราะเยาะข้ากันเลย เจ้าจะได้หัวเราะออกจากรูของคอเจ้า พูดอะไร อย่าเพิ่งเสือกสิพี่ใหญ่ งานหยาบแล้วเอ้ยมีธนูด้วยเว้ย แม่งเอ้ย สิ่งที่ไม่คาดฝันที่สุดมันเกิดขึ้นแล้ว ขอทีนึง อืม โอเค ขอผมตั้งหลักแป๊บหนึ่ง พี่เพิ่มตัวสุดท้าย ล่อมาเสียบตรงนี้แหละ ตามมาไหม มาอยู่ ไม่ตายเหมือนกัน
誰も助けてはくれぬぞ。
เจ้าแน่ใจแล้วว่าอยากจะสู้กับข้านะ ข้าจะบดขยี้เจ้า แล้วก็สนุกกับมัน ตัวก็โคตรใหญ่ ทำไมมึงเสียงเล็กนิดเดียวฮะ ลูกน้องแม่งยืนมองเฉย โอ้ย ความจริงต้องโดนแล้วนะเมื่อกี้ เออ อืม อย่ามาแหย่มกับอาวุธที่ข้าถนัดนะ เล่นสบายขึ้นเยอะครับพอใช้มีดนี่ มีจดหมายเหมือนกัน แต่ขอเสียบไอ้หมอนี่ก่อน มันข่าวตา มันไส้มึงมานานแล้ว มาเสือกอะไร ทุนไปแส โอเค ล้างบางยกตระกูล เอ้า จริงด้วยไอโกโร่ยังไม่เจอนี่หว่า แล้วนี่ใครคนเนี่ย ทาคาฮาชิอิจิฮิเมะ ลูกสาวงั้นเหรอ บ้านนี้มีกี่คนวะเนี่ย พ่อแม่ก็ขยันเกิน อยู่ทางตะวันตกเกียวโต ถูกเห็นที่อุเมโนมิยะไทชะเป็นศาลเจ้า ผมรู้ละไอ้จดหมาย quest นั่น ต้องเป็นที่ระบุตำแหน่งของไอ้คนพวกนี้แน่เลย โผล่มาทีหลังเนี่ย มันจะใช่ตรงนี้ไหมยังไม่ได้ไปเปิด map อุเมโนมิยะไทชะ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ไกลไปละ โอเค ผมว่านะ สเกลเตอร์ต้องทำงานแล้วครับ ตะวันตก ผมเหลือคนสอดแนมแค่สองคนเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อย ประมาณนี้ได้ไหมกึ่งกึ่ง โอเค ดีนะยังชนให้ ค้นพบศาลเจ้าอุเมโนมิยะ แมวเพียบเลย อ้าว กดเลี้ยงแล้วไม่มีอะไรตอบรับ สงสัยบั๊ก นี่มันศาลเจ้าคนหรือศาลเจ้าแมว มีแต่เสียงแมวเต็มไปหมด แล้วเป็นสาวเป็นแซ่มาทำอะไรคนเดียวเนี่ย ทาคาชิอิจิอิเมะ เธอเป็นทาสแมวอย่างนั้นเหรอ หรือมาทำงานพาร์ทไทม์เป็นมิโกะที่นี่ ไม่มีใครเลยจริงๆ
そなた、
ข้าไม่เคยเห็นเจ้าในเกียวโตมาก่อนเลยนะ
京では何か。そなたは
เจ้าเป็นใครกัน
私と家の者を探しに。
เจ้ามาหาข้ากับครอบครัวข้างั้นเหรอ อ้าว คุยกับเรานี่หว่า มีให้ไว้ชีวิตกับให้ฆ่าครับ ผมควรจะทำยังไงดี เห็นแต่เป็นทาสแมวแล้วกัน
兄弟に似ておらぬ。
เจ้าไม่เหมือนกับพี่น้องคนอื่นของเจ้า
弟の五郎も
พี่ชายข้าโกโรก็ไม่เหมือนพวกเขาเช่นกัน
どうかあの子を助けてやってもらえまいか。
ข้าขอให้เจ้าเมตตาเพื่อเห็นแก่เขาด้วย แล้วก็เดินจากไปพร้อมจดหมาย มันรู้ว่าเราจะมาฆ่ามันเว้ย ขอร้องให้พี่ชายด้วย เฮ้ยมีคนโผล่มาเพียบเลย มาไงวะ เมื่อกี้ไม่มี มันบอกให้ไว้ชีวิตคนสุดท้ายใช่ไหมโกโร่เนี่ย สแปร์ครับ เรียบร้อยไว้ชีวิต อ้าวที่อยู่มาแล้ว อยู่ทางเหนือของเกียวโต ถูกว่าเห็นที่โชคูคุจิเป็นวัด แบบนี้นี่เองที่มันไม่เปิดเผยเป้าหมายตั้งแต่แรก เพราะมันเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ต้องไล่ทีละคนถึงจะเจอ โอเค แล้วก็เจอวัดพอดีเลย ไอ้ภาคนี้การไปไล่เปิดนกก่อนมันดันมีข้อเสียเว้ย แล้วผมก็เล่นเปิดไปซะเยอะแล้วด้วย ไปเจอบุคคลใน quest ตามข้างทางนะ แล้วมันก็แท็กไปเลยอะ ซึ่งเราไม่ได้อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นอะ โอ้ ยืนตรงนี้ไม่แปลกที่เราจะเจอ แม่งอยู่ข้างนกเลย น้องสาวขอมาว่าให้ไว้ชีวิตนะครับ แต่อาจจะต้องไปคุยก่อน ไม่งั้น quest ไม่จบ ในภารกิจบอกว่าเขาจะเป็นอิสระถ้าเกิดว่าพ่อเขาตาย ซึ่งตายไปแล้วไอ้คนแรกที่เราเสียบในบ้าน ส่วนไอ้หมอนี่จะว่ายังไง มายืนทำอะไรในวัดคนเดียวเนี่ยฮะ ทั้งคู่เลยทั้งพี่ทั้งน้อง เอ้า ไม่มีปุ่มให้คุยอ่ะ มีแต่ปุ่มให้ฆ่า ทำไงอ่ะ เสียบทีเดียวตายด้วยเนี่ย มันบีบคั้นให้เราเป็นคนเลวแล้ว แต่เพื่อภารกิจ มันจำเป็นนะ ข้าขอโทษ achievement อะไรไม่รู้เด้งขึ้นมาเลย เครื่องย้ำเตือนถึงความตายงั้นเหรอ น่าสงสารว่ะ แต่มันจำเป็นนะ ถือว่าชดใช้กรรมกับสิ่งที่แกทำลงไปแล้วกัน Complete ทวิตที อ๋อ ก็มีทหารมาเฝ้าด้วย แต่ว่าอยู่ไกล แล้ววัดนี้ไฟไหม้เละเทะ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ วัดโชโกคุจิ เรียบร้อย ฆ่าล้างโคตร กูรู้หวังว่าชะตากรรมเขาจะยิ่งใหญ่ได้กว่าการเป็นแค่กุ้ยของทาคาฮาชิ แต่การลุกขึ้นมาต่อต้านครอบครัวมันรู้สึกว่าเป็นไปแทบไม่ได้เลย โกโรไม่สามารถหาความกล้าในการหนีออกจากพันธนาการของครอบครัวได้ ดังนั้น มันก็เลยต้องชดใช้เขาด้วยชีวิต ก็คือที่มีแค่ปุ่ม Assassinate เพราะว่าตัวเกมมันสร้างบริบทมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ทำร้ายจิตใจเรา อย่างน้อยน้องสาวแกก็มีชีวิตแล้ววะ เห็นแต่เป็นทาสแมวก็เลยไว้ชีวิตไว้ให้นะ ตายยกตระกูล กลับไปหาอุจิมาสะ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ คิวไม่เลื่อนเลยอ่ะ แล้วก็ตากฝนกันกลางคืน โคตรแปลกเลยวัดไม่ปิดเหรอวะเนี่ย
もう武者どもの心配はありません。
พวกซามูไรมันสร้างปัญหาก่อความวุ่นวายไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ
殿の信を得ただけはあるな。
ซาดาตาเมะคิดถูกแล้วที่เชื่อใจเจ้า ข้าจะช่วยแล้วกัน
であればよかろう。城には内門がある。
ปราสาทมันมีประตูชั้นในด้วย
この鍵で開けるといい。
และนี่คือกุญแจไว้เปิดมัน
門の守りは固い。
ประตูจะถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนา
甘く見てはいかんぞ。
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
必ずや討ち取ってみせます。
ขอบคุณท่านอุจิมาสะ
よいか。
และได้โปรด
あの男に情けは
อย่าได้แสดงความเมตตากับเจ้าซาดาโอกิ
裏切り者の家臣ともども慈悲には値せん。
มันกับเจ้านายทรยศของมัน ไม่สมควรได้รับอะไรทั้งนั้น อืม ไอหมอนี่อยู่ฝั่งโนบุนากะสิได้ ได้กุญแจปราสาทยามาซากิมาครับ ต่อไปก็ไปดักรอกันที่งานแข่งซูโม่สินะ แล้วกุญแจปราสาทมาทำไม เฮ้ย เป็นไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเพิ่งรู้สึกตัวว่าฝนตกหนัก <laughs> กลับบ้านได้แล้วมั้ง เกมแม่งทำโคตรจะไม่ make sense เลย โอเค รับ quest ไปกัน